สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมต้นนางกวักนะคะ ก็อยู่ในพุ่มนี้นะคะ กระถางของเขา เดี๋ยวเรามาหาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เจอแล้วนะคะ กระถางนี้ ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าลำต้นเขาก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ กำลังแตกยอดใหม่เลยค่ะ ใบเขียวอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระถางกันค่ะ โอ้ มีหัวด้วยนะคะเพื่อนๆ มีต้นเล็กๆนะคะ เพิ่งจะงอกออกมากำลังเจริญเติบโตเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกระถางอื่นกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้ก็มีหลายต้นเลยนะคะ แต่ว่าต้นกำลัง กำลังเล็กอยู่นะคะ ไม่ใหญ่มาก ใบเขียวเงางามสวยเลยค่ะ ไม่มีใบเหลืองเลยนะคะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็ยังสามารถใส่ปุ๋ยได้นะคะ เป็นปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีก็ได้ค่ะ เดือนละครั้งนะคะ ใส่ปุ๋ย ต้นนี้ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ อ๋อนี่มีใบเหลืองค่ะเพื่อนๆ สามารถลอกออกได้เลยนะคะ ดึงออกแบบนี้ค่ะ เพื่อจะทำให้ต้นเขามีความใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีต้นเล็กๆเขากำลังจะเกิดนะคะ ก็ประมาณสามใบสี่ใบนะคะ ก็สามารถแยกไปกระถางอื่นได้แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีลำต้นที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้น มีความเจริญเติบโตที่ดีอะค่ะ ถ้าอยู่แบบนี้หลายๆต้นนะคะเพื่อนๆว่าแดดส่องไม่ถึงแบบนี้ค่ะ กระถางนี้ก็มีใบเหลืองนะคะ ใบเหลืองก้านเน่า เราก็สามารถที่จะดึงออกได้เลยค่ะ นี่กระถางนี้มีต้นเล็กหลายต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เท่านี้ก็สามารถแยกได้แล้วนะคะ กระถางนี้ค่อนข้างที่จะใบใหญ่นะคะ เขียวมันใช่ค่ะใบ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าฝนนะคะ เพื่อนๆได้รับน้ำที่เพียงพอแต่ว่าเราก็ ไม่ได้ปล่อยให้อยู่ในแดดจัดๆนะคะ อันนี้เราก็กางสแลนไว้ให้เขานะคะ เพื่อไม่ให้เขารับแสงแดดมากจนเกินไป ไม่งั้นใบจะไหม้อะค่ะ ยังมีอีกกระถางหนึ่งนะคะ ต้นไม่ค่อยใหญ่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าใบของเขาค่อนข้างเขียวแล้วก็ใบใหญ่นะคะ แล้วก็มีต้นเล็กๆโผล่ออกมาค่ะ ถ้านำไปขยายพันธุ์ได้อีกหลายกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ แยกลำต้นเล็กๆไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมารับชมต้นนางกวักของเรานะคะ เป็นไม้มงคลที่น่าปลูกเลยทีเดียวนะคะ ไว้ในบ้านหรือว่าในที่มีแสงแดดลำไรนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบ้านนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ